เออ อย่าทำเอิร์ธ
세상에 넌 하나뿐인걸. 근데 왜 이래 네 얼굴에 침 뱉니?
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ครับพี่เกนพี่เกน รู้เลยว่าทำเพลงอะไรเพราะว่าทำแบบนี้แล้วหนึ่งกลุ่มนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันหนึ่งวันอีกหนึ่งวันที่รอคอยจริงๆเพราะว่าวงที่ฉัน support มาโดยตลอดนะคะ comeback แล้วค่ะนั่นคือวง CLC ค่ะ ทุกคนแบบ energy ไม่ไม่ไม่เท่าฉันเลย <laughs> ไม่ไหวแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะ CLC ค่ะ โดเรมอนตอน
เริ่มปอน
อ่ะซึ่งวันนี้นะคะ CLC ก็ comeback กลับมาแล้วนะคะหลังจากที่ หายไปหนึ่งปีเต็มเธอกับเพลงกับเพลงกับเพลง Devil ที่ฉันค่อนข้างสาบประมาณนึงตั้งแต่ reaction เลย reaction จบฉันสาบเลยแบบเอาเพลงอะไรมาให้ CLC เอ่ย
หมายถึงสาบส่ง
สาบค่ายแบบสาบค่ายอ่ะด่าค่ายอ่ะเออใช่อะไรแบบนี้เนาะวันนี้ก็คือกลับมาแล้วนะคะกับเอ่อดิจิตอลอัลบั้มซิงเกิลอัลบั้มเออใช่กับเพลงที่ชื่อชื่อเพลงว่า HELICOPTER
อะไรนะ
ใช่แบบนี้เลยอ่ะซึ่งก็คือคาดหวังมากจริงๆเพราะว่าได้ข่าวแบบเห็น spoil มาบ้างแบบกรุบๆนิดๆหน่อยๆฟังเพลงแบบนี้ก็รู้สึกว่าปังจริงๆถามก่อนว่าเป็น main ใครดีกว่าอ่ะตรงนี้น่าจะรู้จักกันอยู่บ้างบ้างไหมเอ่ย
ยูจิน
ยูจินเธอมีไหมมี main ไหมหรือว่าแบบ น้องเหรออึนบิน อึนบินด้วยนะเธอไม่มี main ใช่ไหมเธอ อึนบินโอ้ยอึนบินฉัน main ซึงยอนอะไรกับซึงอะไรกับยอน leader นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะแนะนำเดี๋ยวขาย leader ให้ดูแซบ ฉันว่าฉันแซบแล้วนะ leader แซบกว่าฉันแล้วซึงยอนนะ ใช่
ไม่ดูแล้ว
อ่า แย่จังเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาวันนี้เราจะ reaction เป็นเอ่อ MV แล้วก็เป็น showcase นะคะเพื่อจะดู performance โดยเฉพาะเลยเนาะเดี๋ยวเราทำ reaction กันเลยดีกว่าค่ะ go ดี
ยัง
อืมนี่ไม่ดู teaser ไม่ดูอะไรเลยนะ นี่คนเมื่อกี้คนเมื่อกี้
มีความแบบภาษีด้วย
ชุดเมื่อกี้แบบ
คาดหวัง so fucking คาดหวัง you know that
โอ้โห
backup
เออโอ้มีความแบบเป็นใบพัดอ่ะ นี่เมซันคนกลาง
สวยมาก
อุ้ย
เออ อย่าทำเอิร์ธ
โอ้สวยแบบ
สวยจัง
แบบว่า
เอ๊ะเอ๊ะ มือนี้ก็มาแบบฟาดเลยอ่ะ นี่เอลกี้เอลกี้ ชั้นสูงมาก โอ้ยน้องเล็กเธอ โอ้ยสวยมาก มาแล้ว
ว้าชุดแม่มาก
ว้าว โอ้ my fucking god girl
สวยจัง
สวยจริง
สวยจริงแล้วถ้าเมื่อกี้แบบ
โอ้โห
ถ้าถ้าปีกมันปีก
หน้าตาวงหน้าตาวงที่ชวน อืมบีดก็ไม่ใช่ซึงฮี เออ ไปลมพัดหนึ่งกลุ่ม
อ่ะ
โอ้
วันนี้เรา
ไปฟาดเออสอนหูมีความเป็นเพชรโอ้ชุดเมื่อกี้สวยอ่ะ
จริง ดูดิ
โอ้
สวย
จริง
เอ็ม วี ดี เลิกด่าค่ายหนึ่งวิ
หนึ่งวิ
หนึ่งวิพอ สวยจริงอ่ะ
อ๋อ
มีความแอนิเมะอยู่อ่ะเหมือนอนิเมะเลย
มันแบบ
โอ้เธอคนนี้
คนตกเข้าด้อมคนนี้แบบตกเข้าด้อมบ่อย มาเลย
แซ่บไม่ไหวแล้วอ่ะ
ขออีก
สวยจ้า
จริง มีความแดรกหนึ่งกลุ่ม ท่อนนี้ดีใช่ไหมท่อนแบบที่จะไปฮุกอ่ะ
โอ้โอ้ลงลงพัดดีมาก
คนลุกอ่ะท่อนเนี้ย
จริงจริงอ่ะแสงไฟฉากก็มี ท่อนแบบติดหูด้วยนะ
ใช่
แล้วก็พายแบบ
ซีนสอนอ่ะสวยแต่น่าจะออกเยอะกว่านี้นะใช่ไหม
สวย
แต่สวยจริง
สวยอ่ะแบบทรงผมอะไร
โอ้
เออมันเลิศ
นอนหนึ่งกลุ่ม
โอ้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  เออมันดีเว้ย
อุ้ยไปอัพ
เป็นเบอร์อวยสุดแล้ว
ไปเจไปอย่าให้ผิดหวังลูก อู้ไฮโน้ตเหรอ โอ้ยไฮโน้ตเต็มมากเต็มเสียงเลยอ่ะ
สอนเซนตู้บ่อยอ่ะ
อันนี้สวยสวยสวยมากอ่ะอันนี้สวยโอ้โหท่ากระเทยหนุ่มกบกระเทยอีกแล้ว
จริงอ่ะ
สอน inner ดีขึ้นมากอ่ะ เออ ปังปุริเย่ วาตานาเบะไอโกะ เลยซื้อล่วงพุ่งเลยตัวอาริกาโตะ อ้าวเงียบเลยเนี่ย โทนดีมาก
มันดีจริงแบบ
แต่หนูจะด่าแล้วนี่หนูจะด่าแล้วนี่
แอปไทยแบบไม่ใช่มี performance หรือเปล่า
ใช่คือ เอ็ม วี สวยนะตอนแรกกันคือแอบคาดหวังว่าหลังแบบฮุกสองก็ได้แบบน่าจะแบบเปลี่ยนฉากบ้างนะฉากเดิมเลยกูงงมาก
สรุปก็คือ
แต่แต่คือมันลงทุนนะแต่ว่ามันแค่แบบฉากซ้ำบ่อยไปเกินไปนะแต่ว่าเจ็ดฉากเจ็ดคนอ่ะ
ไหน HELICOPTER
ใช่คือฉันว่าที่จริงเพลงชื่อเพลงมาพันนี้น่าถ่ายแบบนอกสตูแล้วก็แบบมี HELICOPTER อยู่ข้างหลัง
อย่างน้อยก็คือแบบนั่ง HELICOPTER ลงมา
ไม่ไม่ก็แบบไอ้นั่นอ่ะเป็นอยู่บนดาดฟ้า HELICOPTER อยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้
แต่แต่อันนี้มันแบบเป็นเป็นแบบเหมือนแบบเงาใบพัดเบา
อืม
จริงแบบ member แบบนั่งอยู่บนใบพัด HELICOPTER
ใช่ไหมอ๋อเกินไปอันนี้เกินไปเนาะ หัวหมุนหนึ่งกลุ่มอะไรแบบนี้แต่ชอบเพลงชอบมากโอ้ครับ
เธอต้อง peak เยอะนะต้อง peak เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
แบบขึ้นของครอบครัว
แล้วก็ซึ่งนี้คือแบบได้ได้ high note แบบเต็มเสียงมากจริงๆแต่เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินกันแบบมันมันมันท่อน peak พอดี
แต่ฉันรับรู้ได้ว่าขนลุก
จริง แล้วก็ที่หายที่หายไปบ่อยก็น่าจะเป็นเอลกี้หายอยู่ประมาณนึง
น้องก็หาย
เออ กูอยู่ตรงไหนแล้ว
คนหนึ่งที่เป็นคนผมบอลนะที่ผมบอลเลย
อ่ะไม่ใช่เยอึนเยอึนคนที่แรปแน่เลย
ใช่คนที่แรปแล้วก็คนที่เป็น leader
เอ้ย เธอ
จริง
ขายเลยแซ่บกรุบจริงๆ
แซ่บมาก
มีความเป็นกระเทยมากแล้วก็เป็นเมนเดนเมนเมนเดนมั้ยเมนเต้นด้วยนะเมนแดนกับเมนเต้นรวมกันเมนเต้น
เมนเต้น
เมนตันใช่ไหม
เมนตันเมนตันอะไร เมนตัน
อ่าเดี๋ยวไปดู performance กันดีกว่านะคะอ๋อไม่ได้ดู performance ไม่ได้หรือเปล่า
ใช่ไหม
มันเปรต
มีมีปล่อยวันไหนนะเอ็มวี
อ่ะเดี๋ยวเราไป แรงอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปทำ reaction showcase ดีกว่านะคะเพื่อเผื่อจะได้เห็นแบบถ้าเต้นเยอะขึ้นไปไปเลยค่ะ
ว้าวโอ้
โอ้โอ้เออ
คนนี้
เออเมนเต้น
สองคนนี้เลย
คิดถูกคิดดีมากที่แบบเอา backup ผู้ชายมาเต้นอ่ะ
โอ้ยเอ้ย
ใครบอก CLC เนื่องไปถึงมาเจอค่ะมาเจอได้
นี่นี่
เท่จัง
อืม
สนใจอ่ะ
เท่อะ
หนึ่งกลุ่มสาว
น่าสนใจมาก จริง เอาวันเอ็ดมองอ่ะ
ว้าว อย่าทำเอิดมาแล้วจะโค้งท่อนนี้ยังไงนี่
ท่านี้สวยมาก
จะทำยังไงนี่ท่อนนี้
เรื่องเหยียบหลังเรา
กางเกงขาดหนึ่งกุดถ้าเราโค้ง
โอ้แบบโอ้ยไม่ไหวอ่ะ
ยังมีความแบบคง choreograph แบบเป็นใบพัดอยู่นะ
ชอบอ่ะ
สวยจริง นี่ก็เป็นเต้นเหมือนกัน
เธอแต่ว่าถ้า
แต่ว้าวที่น้องได้แรปอ่ะ
ไม่ใช่จากฟังตอนนี้ ดีจริงอ่ะชอบนะ
จริง
HELICOPTER มันดีอ่ะ
ชอบอะไรเงี้ยเดินแบบกระเทย
อืม
อ๋อมาแล้ว
สอนแบบ
เออสอน inner ดีมากอ่ะ
จริงสวยจริงไม่ไหว
สวยมากเลยนี่ เออสะบัดผมไป
สวยจริง
ใช่ ชอบต่างหูมาก
สวยจัง
เท่อีกแล้ว
เท่จริง
ว้าว
โอ้ถ้าขึ้น โอ้ โอ้ เออ เออไปลูกไป ร้อยแหม่ม สวยสวยจังอ่ะสีผมนี่สวยมากอ่ะ
ดีจังอะ
HELICOPTER วู้ โอ้ยสวยอ่ะ
อืมดูท่าเลื้อยดิโอ้
อืมเออจริง
จริง สวยจริง
สอน inner คือดีมากแบบจริงๆอ่ะ ไป
แอนไม่ได้ตัน
นอนยาวหนึ่งกลุ่ม
หลังหัก
เออมีความเซ็กซี่อยู่นะพรีเซนเตอร์แพนทีนหนึ่งกลุ่ม เออมามามาอย่าให้ผิดหวัง
แต่คือ CLC กับสูตรนี้ก็คือที่สุดแล้ว
เออเออเออ ภูมิใจ
มีอีกปะ
โอ้โห high note
เสียงแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
ชอบท่านี้
เออ
มันดูแบบ
โอ้ย beat ก็ตีแบบดึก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 ขึ้นด้วยนะ
Never give up
เออ ว้าวเบียนเซ่หนึ่งกลุ่ม ภูมิใจอ่ะ
ดี ดี
ไม่รู้พูดอะไรเลยนี่
ดี
ดี ดีจริง เหมือนฉันว่าอินเตอร์น่าชอบเพลงนี้มากกว่าเหมือนเขาแบบวางมาตรฐานไว้ว่า Hobgoblin นั้นดีสุดแล้วตั้งแต่มีมาแต่อันเนี้ยฉันว่าที่หนึ่งเหมือนเป็นการเอา Black Death กับ Hobgoblin มารวมกันนะแล้วก็กลายเป็นแบบปังแบบนี้เธอนึกออกไหม พูดกันได้นะผมไม่รู้จะอวยอะไรนะ
รู้ว่าเนี่ย
น่าเต้นนะ
ดี
แต่มันแบบว่ามันดี
จริง
ติดหูตั้งแต่ยังไม่จบยังไม่จบเพลง
คือแบบต้องเกาหลีต้องฟังแล้วนะคะรวยด้วย เกาหลีต้องฟังแล้วตอนนี้เพลงดีแล้วเพลงดีหลายเพลงด้วยจริงๆแบบเกาหลีต้องฟังจริงๆนะเป็นไงบ้างดีแล้ว แซ่บไหม
เออวงนี้เขาขึ้นชื่อเรื่อง high note เลย
บอกมีมี high note แบบเหมือน main ร้องก็เก่งกันอยู่แล้วเธอหลายคนนะ main ร้องสามคนวงนี้ที่จริง lead ก็เป็น main ร้องด้วยนะแต่ว่าแบบไม่ได้ไม่ค่อยได้โชว์มากเพราะว่าเต้นแรงอยู่อะ เต้นความหมายว่าการเต้นแบบแบบแบบโดดเด่นกว่าการร้อง
แต่ไม่ไหวนะเธอจะแบบฉันแพ้ผู้หญิงทำตาเปื้อน
อ๋อ
ไม่ได้หรอ รู้ทันด้วยนะ แบบมันวางแผนมาก่อนแล้วอะไรแบบนี้ดีจริงเธอไม่มีอวยอะไรแล้วจริงๆถือว่าแบบคุ้มค่ากับการรอคอยแบบหนึ่งปีเต็มๆมันว่าไหมจริงๆแล้วก็ที่จริงอีกเพลงเป็นเป็นเพลงนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเขาบอกว่าภาษาอังกฤษแบบแรปดุกว่านี้อีกอะไรแบบนี้ ถือว่าหาเพลงที่จริงอันหลังหลัง หลังมีอันคนเอาเพลงนี้มาต่อ
อืมใช่
ว่าไหม
เป็นแนวเดียวกัน
ใช่มันเป็นแบบ
เหมือนเดบิวต์อยู่ใน
อืม
แบบวางแผนการตลาดของค่ายอะไรเงี้ยควรจะ
เออควรจะพา
พัฒนา
ควรจะเปลี่ยนได้แล้วมันแผนการตลาดนะหนูขี้เกียจจะด่าแล้วให้ด่าพอแค่ เอส เอ็ม พอแหละอย่ามาด่าคิ้วเรา ด้วยนะอีวีควาย อ่ะยังไงใครที่เป็นเชเชอร์นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้คิดยังไงกับเพลงคิดยังไงกับเพลงนี้บ้างแล้วก็ เออสำหรับคือชอบแบบดูดูชอบเกินไปไหม
ชอบเพลงเหรอ
ฮะ
ชอบเพลงเหรอ
ชอบต้านั่นแหละ
君の虜になってしまえば
มันเปรต กูเกลียดการส่งมา หนูเหนื่อยจัง อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะคะแบบเป็นกำลังใจด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อไปของฉันด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย I go up HELICOPTER
คือคือคือแบบถ้าติดติดตามอ่ะ
จริง
I go up HELICOPTER then I make a noise.